ทำบุญทำทานให้ขอทานหน่อยนะคะ ฉันไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวมากค่ะ やめてください Oh my god ฉันเห็นเขาแล้วมันแบบเลิศมาก ตุกตุกตุก ว้า นี่แกอีขอทาน นี่เนื้อตัวสกปรกไม่พอหรอ ถึงทำให้ฉันล้มได้แบบนี้อีกระจอก ทำไมคุณถึงมาว่าฉันอย่างนี้ล่ะคะ やめてください หอ นี่มันลูกสาวที่พลัดพรากของฉันนี่นา やめてください อย่ามามั่นนะ ฉันไม่มีแม่เป็นขอทานทำตัวสกปรกอย่างนี้หรอก ฉันเนี่ยนะ มีแม่คนเดียว และแม่ของฉัน ชื่อว่าอีหนอกแตกใช่ไหมจ๊ะ ฮะ นั่นแม่ที่พลัดพรากของฉันอย่างนั้นเหรอ แม่หนอกแตก ยะ ยะ แหม มีแม่ชื่ออีหนอกแตก เอาอีนี่ ยะ ไม่มีใครดีเท่าแม่กันแล้วย่ะ แม่คะ มาอยู่ด้วยกันดีกว่าแม่หนอกแตกนะคะ love you ละครสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีใครดีเท่าแม่กันเลยย่ะ